อืม 먹어?
อร่อย
몰라. 안 돼.
음, อร่อย
ฮะ
맛있다.
맛있다?
음, 맛있다.
내주 안 먹어?
음.
어? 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 สวัสดีค่ะ คิมมินยองอิมมิดา Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะใส่ถุงมือนะคะ วันนี้เราจะมานี่นะคะ แกะทุเรียนนะคะ ทุเรียนลูกนี้ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ทุเรียนไทยนะคะ ราคาหนึ่งลูกประมาณ หนึ่งแสนวอน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะคะ ลูกนี้นะ ถือว่าแพงมากนะคะ ถ้าแพงมากถ้าเทียบกับทุเรียนที่ไทยนะคะ แต่ทำยังไงได้ หนึ่งปีกินครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะแล้ววันนี้เราจะมาแกะดูว่า ลูกเนี้ยใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ ทุเรียนลูกนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัม จะได้เยอะหรือไม่ แล้วเป็นการแกะทุเรียนครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกแล้วก็ปกติถ้าซื้อมานะคะ จะซื้อแบบที่เขาแกะสำเร็จรูปมาให้นะคะ แต่วันนี้จะลองแกะดูครั้งแรกนะ แกะทุเรียนครั้งแรกจะแกะเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าทุเรียนจะเม็ดสวยไหมพลูสวยไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ ทูใหญ่นะคะ ทุเรียน เดี๋ยวลองดู จะแกะเป็นหรือเปล่า ปึ๊บ มาแล้วนะคะ ทุเรียนมาแล้ว ว้าว เทบัก
좋아요?
เอา นะคะ วุบ ฮ่า น้ำเสชัวโย ได้แล้วนะคะทุกคน ลองแกะแล้วนะคะ เนื้อกำลัง เนื้อกำลัง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแกะอีก เดี๋ยวถอดถุงมือก่อน ปึ๊บ นี่นะคะ ทุเรียนของเรานะ ทุเรียนของเรานี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นะ ว่าเริ่มเละอะค่ะ กำลังทานได้อยู่ กำลังทานได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะ อืม แต่มัน ค่อนไปทางทุเรียนอ่อนนะคะ แต่ว่า ก็ยังได้อยู่ อึบ ขวาน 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 เละละ เละละ ครั้งแรกนะคะในการแกะทุเรียนนะคะ ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะคะ อืมอร่อยนะ ไม่มีกลิ่น เพราะมันเป็นคล้ายๆทุเรียนอ่อนนะคะ ไม่มีกลิ่นแต่ว่า เริ่มเละแล้ว อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ อืม สมอยากนะ โอเค เดี๋ยวเราไป นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะอีกพลูนึง ลุยต่อนะคะ ลุยต่อว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เจอเม็ดแรก ทุเรียนอ่อนนะคะ ทุเรียนค่อนข้างอ่อนนะ กลิ่นไม่มีแต่ว่า เริ่มเละแล้วก็รสชาติก็หวานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ จะคุ้มค่าเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท หรือไม่นะคะ ไปกัน เออ ว่ะ เปลือกเยอะ ไม่อยากให้พูเละ เออ นี่นะ ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน เริ่มเละ มันเป็นทุเรียนอ่อนอะ อืม โอ้
그래요? 어, 이 정도는 내가 다 훑었어.
พูดต่อไปเลยนะคะ
<laughs> K, 어, 직접 하니까 K뱅크가 공구 공팔구구만 번호가. 어,
อึ๊บ
어, 어, 어. 아, 그래?
อึ๊บ
근데 내가 이거 저기도 내가 이, 저 인터넷 뱅크 이런 것도 처음부터 내가 했기 때문에 이런 거 전혀 이런 걸 잘 이게 들어가서 보는 걸 못 하겠더라고 이게. 뭐가 하나 틀리면. 근데 안 되더라고. 신의조사도 안 되고 그러니까 이게 뭐 아니 그러니까 인증 그것 때문에 인증 들어가서 하는 거 사고 파는 거 다 하는데 이것도 다 지금 주소 팔고 사고 다 하는데 검색하고 다 하는데 그 인증 그게 안 붙어서 그런 거야 그게. 그러니까 저거 그래 그래 저 저기 한번 신경 써갖고 저기 해봐. 알았어. 공부 좀 해보자. 어?
มาแล้ว อึ๊บโอ้ยภูสวยมาก อึ๊บ อ๊ะ นี่ค่ะ ว้าว เออ นี่ 왜 안 돼?
가요 오빠. 기술 없어요.
อุ้ย
조심.
อึ๊บ ว้าว มาแล้ว มาแล้วนะคะ อืม เม็ดสวยนะ เม็ดสวยนะคะ เม็ดสวยนะ เม็ดสวย อืม อืม อันนี้พูเล็ก อุ้ย ป้าทุเรียนมกก็
네?
อืม
네?
มาอยู่
와요?
เธอถือมก
테스트?
음, 먹어?
알로이?
몰라. 안 돼.
음, 알로이.
하?
맛있다.
맛있다?
음, 맛있다.
내 들 안 먹어.
음.
เอาเอาเอา 내 들 뭐 먹어요?
나이트 끝.
ทุเรียน 먹어?
끝.
하?
나이트?
밥 안 먹어?
김치찌개. 뭐 해요?
알아. 읍. กินเศษเศษชอบกินที่เป็นเศษเศษทุเรียนนะคะ อร่อยอ่ะ อืม โอ้สุดท้ายแล้วอุ๊บ อืม 음. Good. 없어? 십만 원.
그?
네. <laughs> 조금 있어요. 음, 끝. ทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งแสน วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เนื้อทุเรียนถือว่าโอเคเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน แต่ที่เสียใจนิดนึงนะคะ มันจะเป็นทุเรียนอ่อนนะ ทุเรียนอ่อน แล้วก็กลิ่นไม่แรง เนื้อจะหวานนิดหน่อยนะคะ แต่ความมันเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนาะ ก็กินให้หายอยากนะคะ กินให้หายอยาก ปีนี้ก็คงได้กินหนึ่งลูกนี่แหละค่ะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้กลับประเทศไทยนะคะ เราก็กินทุเรียนนี้ไปก่อนนะคะ ถือว่าแพงนะคะ ถือว่าแพงแต่ถ้าคิด ถ้าคิดในราคาที่ ที่ไทยก็ถือว่าแพง แต่ยังไงก็แล้วแต่ คือมันอยากกินนะคะ อยากกินแล้วก็ต้องซื้อ ซื้อมาทดลองนะคะ นี่นะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แกะทุเรียนครั้งแรกนะคะ ถือว่าได้เนื้อสวยขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้กินทุเรียนสมใจอยากนะคะ ในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จะกินให้หายแบบหายอยากเลยนะคะ เพราะว่ามันแพง ถือว่าแพงมากนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย